และนี่คือ EP สุดท้ายครับทุกคน EP 3ไป แล้วก็โดดไปเลย นี่มันเฮ้ย มันทำให้เรามาเฮ้ยข้ามอะไรข้ามอะไรครับข้ามอะไรข้าอะไรครับข้าอะไร โสดเลย ข้ายังไม่มีแฟนโสดเด้อเลยครับ มา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เออ ชึบ อะไรอะครับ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  หาเรื่องหาเรื่องหาตองหาอะไร หาเรงหาลองหาลังหาเรงหาลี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 เฮ้ย เราต้องวิ่งไวแน่ว้าวใช้โดนัทกิ้งไปแล้วครับทุกคน ที่อยู่ดีไม่ได้ ว้าวสกอยสกอยสวัสดีครับสกอย ว้าวผู้ชู นี่ใครไปตุ๊ดใครไปตุ๊ดตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ไอ้ตุ๊ด ตื้มเลยครับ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 ตื้ม สวัสดีครับ คุณต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่คุณไม่เคยเห็นในใจของผมนะว่า เฮ้ยส่งยางเลยอ่ะ เฮ้ย เจ้าแบทเย่เจ้าแบทยิง พลังโลนัทกิ้งอีกแล้ว ที่อุ้ยเกือบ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 เลยครับทุกคนเกือบเกือบเกือบไปแล้ว ตานี้ไม่เกือบไม่ไกลอะไรนะครับทุกคน ตานี้เนี่ย แบบว่า รู้สึกว่ามีซิกแพค ซิกแพคเซเอเอ ดูซิสุดเซเดเซเดเซเดสครับน้องเซเดครับ เซเดทำอะไรเหรอเซเดงเองเบงน้องคำบึ้งเหรอคำบึ้งคำบึ้งเฮ้ยบึ้ง ไปซื้อขนมไดโนเสาร์ดีกว่าครับในนี้เราได้มา28ไปเราไปสร้างเมืองเราก็เถอะ ปึ๊บ อันสุดท้ายแล้วพวกเราเพื่อนกัดกัดอะไรวะเฮ้ย รูปปั้นไอฮีโร่หมาตัวเนี้ยหมาเสื้อสีน้ำฟ้าน้ำฟ้า ทุกคนไป เฮ้ย ตามสุดท้าย เนี่ยแหละครับ EP สุดท้ายเราก็จะช่วยเพื่อนสำเร็จครับ ทุกคนกระโดด ตอนนี้ก็ได้ โอ้ยเกือบ ทุกคนผมตาย แล้ว EP สุดท้ายต้องเป็น EP 4แน่ๆเลยจะทำไงดีจะทำไงดี <coughs> ไปดีกว่าไปดีกว่า เดี๋ยวมันก็สามารถยิงลำแสงได้นะครับทุกคนชึบอ่ะ EP นี้แหละคือ EP จุดจบของแก เฮ้ยเชื่อ ชึบชึบคุณจะตายคุณจะตามผมมาแต่ทุกคนมันยิงเลเซอร์แล้ว เพื่อ โอ้เกือบตายแล้วไงเด็กนี่ น้อยเนี่ยแกกากจะตาย นี่ข้าต่อยข้าต่อยข้าต่อยเอาไอ้นี่เฮ้ย ไอ้นี่ไม่โหเลยอะเฮ้ย โหทุกคนผมหล่น มา มันจะยากแค่ไหนก็เชียวครับตาที่สองข้าไม่ได้เปลี่ยนเลยนะข้าไม่ได้กากขึ้นด้วย น้อยไอ้เจ้าหุ่นกระป๋อง แกชื่อหุ่นกระป๋องไป ข้าไม่ได้ชื่อหุ่นกระป๋องเฮ้ยถ้างั้นยิงลำแสงไปเลยแล้วกันเล่า <laughs> นี่คือ EP จุดจบของแกแล้วครับคุณจะตายเลยจะตายที่ไหน จะไปไหนจะไปไหนครับหนีไม่ทันหนีไม่ทันหนีไม่ทันเร็วเร็วเร็วต้องไม่ทันเฮ้ยทุกคนครับมันไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยว EP สุดท้ายเดี๋ยวผมจะไปต่อยมันให้ดูเพื่อ ไป EP สุดท้ายกันเลย <coughs> นี่แหละตาสุดท้ายครับทุกคนถ้าเกิดผมไม่ได้นี่คือต่อ EP ต่อไปนะ ช้าแล้ว อาจจะ มันฟินมาก มีซิกแพค โย่ ทำไมพี่โหดจังอะครับน้องเอา EP นี้ไม่ได้แล้วครับทุกคน